สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
บ่ายสองแล้วนะครับบ่ายสองวันอาทิตย์แบบนี้ก็ต้องพบกับรายการคุณหมอสตอรี่นะครับรายการดีๆนะครับที่จะส่งเสริมสุขภาพแนวใหม่ครับ
ค่ะ คุณหมอสตอรี่นะคะ ค่ะ โดยที่ไม่เน้นการรับประทานยานะคะ แล้วก็ไม่เน้นในเรื่องของการผ่าตัดด้วยค่ะ
ใช่ครับน้องยุ้ยครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วพี่หมอบอกว่าโอ้ยช่วงนี้โรคเป็นกันทั้ง
ค่ะ อืม
หน้าฝนกันเยอะฝนตกหนักเชอะแฉะกันหมดมาคราวนี้ปรากฏว่าตกหนักกว่าเดิมอีก
ค่ะ โอ
นะครั้บ
ย
พี่หมอเนี่ยใจจริงก็อยากจะอวยพรนะฮะขอให้แดดนี่เปรี้ยงๆบ้างเลยนะฮะเพราะว่าตากผ้าไม่ค่อยแห้งครับน้องยุ้ย
ค่ะ อืม อืแดดเปรี้ยงๆก็ดีนะคะยุ้ยว่า แดดเปรี้ยงๆเนี่ยพี่หมอจะได้ไฟแรงยิ่งขึ้นไง
ว้าว เฮ้ยแต่ถ้ามันแรงไปก็ไม่ดีนะน้องยุ้ยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นฝ้า
<laughs> อืมค่ะ เออ แล้ววันนี้พี่หมอจะมีวิธีอะไรมาแนะนำคุณผู้ชมไหมคะ มีวิธีอะไรมาป้องกันเรื่องฝ้าไหม
ใช่เลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้นะครับพูดถึงฝ้าเข้าไปแล้วนะฮะก็ต้องมีเทคนิคดีๆในเรื่องของการป้องกันฝ้าครับแล้วก็เทคนิคดีๆในการดูแลผิวมาบอกกันด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ดีจังเลย แล้วเราจะมีประเด็นอะไรมาคุยกันอีกคะพี่หมอ
อ่ะอย่างเช่นนะครับสาเหตุของฝ้ากระ
ค่ะ อืม
ว่ามันเกิดจากอะไรแล้วเป็นแล้วเนี่ยต้องไปเลเซอร์หรือเปล่า
ค่ะ อืม แล้วจะมีพูดถึงเรื่องครีมกันแดดด้วยไหมอะพี่หมอ
ใช่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของครีมกันแดดเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับมีทั้งเรื่องของค่า
ค่ะ
SPF PA บวกบวกบวกจะได้รู้กันว่าอะไรคืออะไร
ค่ะ อืม แล้วก็เรื่องที่พี่หมอชอบล่ะคะ
เรื่องถนัดนะเหรอโอ้ต้องเป็นเรื่องอาหารใช่ไหม
ค่ะ <laughs> ใช่แล้ว
วันนี้นะครับพี่หมอเนี่ยเตรียมพร้อมเต็มที่เพราะว่ามีหลายบูธเลยนะครับเหมือนกับ
ค่ะ อืม
รายการคุณหมอสตอรี่จะเปิดตลาดสดคุณหมอเลยนะครับเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
เจอกับ ขนมหรืออาหารหลากหลายอย่างนะครับอย่างวันนี้ที่มานะครับก็มีเรื่องของขนมไหว้พระจันทร์
อืม โอ้โห
เพราะว่าช่วงนี้ใกล้หน้าเทศกาลไหว้พระจันทร์ละ
ค่ะ
วันที่12กันยาก็ไหว้พระจันทร์กันละนะครับหรือว่าไข่กะโหลกซึ่งเรามักจะเจอกันแต่ในตลาดน้ำแต่วันนี้มาที่ตลาดสดคุณหมอ
ค่ะ อืม อืม
นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำว่านหางจระเข้นะครับซึ่งเป็นสมุนไพรไทยนะครับที่ทำให้สุขภาพเราดีได้เหมือนกัน
โอ้ยตลาดสดคุณหมอค่ะ ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องยุ้ยน่าสนใจไหมล่ะ
ค่ะ เป็นประโยชน์มากๆเลยไม่น่าล่ะโทรหาน้องยุ้ยบอกว่าวันนี้ชุดพิธีกรแต่ง
เต็มที่
ชิวๆน้องยุ้ยพี่จะพาไปเดินตลาดโอ้โหอย่างนี้นี่เองตลาดคุณหมอนะคะที่นี่เลย
นี่ไง เดินตลาดเลย ตลาดคุณหมอเดี๋ยววันนี้เปิดตลาดคุณหมอให้ไปเดินกันเลย
ค่ะอย่าพลาดกันเลยนะคะคุณผู้ชม
และที่พลาดไม่ได้อีกอย่างนะครับก็คือแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับเป็นดีเจสาวสวยแห่งคลื่นลูกทุ่ง FM 98 ครับ
ค่ะ อืมค่ะ อืม ค่ะ โอ้โหแขกรับเชิญของเรานะคะคุณผู้ชมมีมากหน้าหลายตามากเลยนะคะ
กับ
มีทุกเพศทุกวัยนะ แล้วก็ศิลปินดารามีครบถ้วน
ใช่
ถ้าสาวสวยแบบนี้ยุ้ยก็ต้องแพ้ดิดูวันนี้แต่งตัวดิ
สาวสวยด้วย ไม่เหลือครับไม่เหลือไม่ใช่น้องยุ้ยคือประมาณว่า
อืม <laughs> ไม่ให้กำลังใจเลยเนี่ย
ยังไงน้องยุ้ยอยู่กับพี่หมอน้องยุ้ยไม่หมองอยู่แล้วละจ้ะ
โอเค
แต่ใครก็ตามนะครับที่จะโฟนอินรับของรางวัลจากเราวันนี้มีหนังสือมากมายเลยนะครับจากสำนักพิมพ์
ค่ะ ค่ะ
People Media ด้วยนะครับก็ติดตามเบอร์ของเราได้เลยนะครับ
ค่ะ
02 338 3837 นะครับ
338 37 ค่ะ
ช่วงนี้พักเบรกโฆษณาสักครู่ครับ
ค่ะ
ยุ้ยทำอะไรจ๊ะ
ก็หาวิธีทำให้ผิวไม่หมองคล้ำมาหาพี่หมอหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
ลองผิดลองถูกมาเยอะแล้วเนี่ยนะครับเบื่อหรือยัง
เบื่อมากเลยค่ะพี่หมอลองมาหมดทุกวิธีละทั้งฉีดกลูต้าฉีดวิตามิน
อืม อืม
ไม่เห็นผิวจะใสขึ้นเลยแย่ลงยิ่งกว่าเดิมอีก
โอ้โหถ้าอย่างนั้นนี่ไม่ต้องลองแล้วจ้ะนี่ครับใช้ดีสกินดีกว่า
ดีสกินดีอย่างไรคะพี่หมอ
ดีสกินเป็นเซรั่มนวัตกรรมใหม่ครับที่รวมทั้งเรื่องของสาร กระชับรูขุมขนลบรอยเหี่ยวย่นต้านจุดด่างดำนะครับต้านอนุมูลอิสระนะครับแล้วก็ ป้องกันการเกิดสิวนะครับรวมไปถึงมีสารบำรุงผิวรวมในหนึ่งเดียวเลยนะจ๊ะ
อุ้ยดีอย่างนี้มีหมอแนะนำอีกต่างหากผ่านอย.ด้วยขอเลยแล้วกันนะคะ
อืม ช่วงรับเคสสนับสนุนโดยละมุนรักบริการถ่ายภาพเคลื่อนไหวงานแต่งงานในรูปแบบภาพยนตร์ เอาละครับต้อนรับเข้าสู่ช่วงรับเคสนะครับ
ค่ะ
หลายท่านเลยนะครับอดใจอยากเจอดีเจของเรานะครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับดีเจบลูของเรานะครับมาจากคลื่นลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับแต่ตอนนี้ก่อนจะพบกับเธอนะครับ
อืม ค่ะ
เรามาพูดกันถึงเรื่องฝ้ากระก่อนนะครับฝ้ากระเดี๋ยวนี้นะครับเป็นในหนุ่มสาวมากขึ้นน้องยุ้ยนะครับไม่ได้เป็นแต่คนที่สูงอายุแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้แดดแรงเหลือเกินโลกมันร้อนนะจ๊ะ
อืม อืม อืมแรงแบบพี่หมอเลยใช่ไหมอุ้ย
เอ้ย
อุ้ยแรงมากเลยค่ะ
นี่แนว
แบบว่า burn มือได้เลย
แรงหรือแนวรังเกียจจ๊ะ
<laughs>
ออกนะอย่างนี้ต้องรีบป้องกันกันดีกว่าใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ รู้สึกว่าจะเป็นโรคอย่างอื่นละอ๋อไม่ใช่ค่ะเรื่องฝ้านั่นเองวันนี้
ไม่ใช่ เรามาป้องกันฝ้ากันดีกว่านะครับชมคลิปคำถามคลิปที่1เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
อะไรครับ
คลิปคำถามนะครับเขาถามว่าฝ้ากระเกิดจากอะไรครับน้องยุ้ยน้องยุ้ยทราบไหม
ค่ะ อืม ยุ้ยพอทราบสาเหตุคร่าวๆนะคะว่ามาจากแสงแดดแสงไฟอย่างแสงนีออนที่เราเจอกันแบบนี้ค่ะ
โอ้ เยอะแยะเลยนะครับฝ้ากระเนี่ยนะครับเป็นการที่เซลล์เม็ดสีข้างใน
ค่ะ
ชั้นใต้ผิวหนังของเราเนี่ยนะครับทำงานมากผิดปกติสาเหตุหลักเลยนะครับก็คือเรื่องของฮอร์โมนครับฮอร์โมนเนี่ยนะครับอาจจะเกิดจากการทายาที่เป็นสเตียรอยด์นะครับหรือรับประทานยาแก้ฝ้าหรือรับประทานยาบางชนิดแล้วทำให้ฝ้าขึ้นนะครับ
อืมค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ อืม
ถ้าเป็นจากฮอร์โมนภายนอกที่รับประทานเข้าไปนะครับฝ้ากระเขาบอกว่ามักจะเกิดตรงบริเวณเหนือริมฝีปาก
ค่ะ อืมตรงนี้นะคะคุณผู้ชม
แล้วก็คิ้วครับ
ตรงนี้นะคะ
อันนี้ถ้าเป็นฝ้ากระบริเวณนี้อาจจะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนที่เรารับประทานเพิ่มเข้าไปประเภทที่2นะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนจากการตั้งครรภ์นะครับหรือว่ารับประทานยาคุมนั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นฝ้าที่ลักษณะไม่ค่อยชัดคือแค่สีเข้มกว่าบริเวณข้างเคียงเกิดได้ทั่วหน้าเลย
ค่ะ อืมค่ะ อืม ค่ะ ใช่จะรู้สึกว่าน่าจะสีคล้ำกว่าปกติอย่างปกติคนผิวขาวอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ก็จะเห็นเป็นสีดำๆด่างๆขึ้นนิดนึงแต่ไม่ถึงกับสีเป็นกระดำมากไม่ชัดขนาดนั้น
ไม่ชัดเจน ใช่และประเภทที่3นะครับก็คือเกิดจากแสงแดดนะครับ
จะเป็น ค่ะ ค่ะ
ไอ้ฝ้าที่เกิดจากแสงแดดเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามักจะเป็นบริเวณโหนกแก้ม
อืมตรงนี้เลยนะ
แล้วก็ เกิดจากการโดนแสงแดดในช่วง 9 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมง
อืมอย่างนี้ต้องเลี่ยงแล้วพี่หมอ
แรงมากเลยช่วงนี้แดดแรงมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตอบคำถามคลิปที่1เสร็จแล้วไปชมคลิปที่2กันต่อครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอยากจะถามคุณหมอว่าในการเลือกครีมกันแดดค่ะควรจะเลือกค่า SPF แล้วก็ค่า PA อะไรยังไงคะขอบคุณค่ะ
ครับ ค่า SPF นี่นะครับน้องยุ้ยเคยได้ยินนะ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นค่าความทนต่อแดดนั่นเองนะครับ
อืม
Sun Protection Factor นะครับค่านี้สมมุติว่าตัวเลข 15 เขาให้เอามาคูณ6
ค่ะ ค่ะ
15 คูณ6ได้
อืม 90
90 นะครับหมายถึงเราอยู่ทนต่อแดดได้ประมาณ 90 นาทีนะครับถ้า
อืมค่ะ
SPF 30 ล่ะ 30 คูณ 6 ได้
180
ก็อยู่ได้ประมาณ
ค่ะ
3 ชั่วโมง
อืม
นะครับค่า SPF นี่นะครับเป็นค่าที่หมายถึงเรื่องของ UVB
B
นะครับ UVB เนี่ยปัจจุบันเนี่ยแดดแรงครับ
ค่ะ
SPF ที่พอเหมาะที่สำหรับคนที่ทำงานออฟฟิศทั่วไปอื
อ ม
ย่างน้อยต้อง SPF 30ละครับ
อืมอย่างเรานี่ก็ไม่ปลอดภัยแล้วนะ
ใช่ก็อยู่ในออฟฟิศอยู่ในที่ทำงานก็ต้องหลีกเลี่ยงแสงจากไฟเหมือนกันนะครับแต่ถ้าน้องยุ้ยไปทะเลบ่อยๆ SPF ต้องอย่างน้อย
อืมค่ะ ใช่ เท่าไหร่ดีอะพี่หมอ
50 ครับ
โอ้โหนะคะคุณผู้ชม
แต่ไม่มีการทาเติมนะครับสมมุติว่าบอก SPF 30 กันได้ 3 ชั่วโมงแล้ว
ค่ะ
พอถึงชั่วโมงที่ 2 ฉันจะไปโดนแดดอีกฉันทาทับ ไม่ได้นะ
<laughs> มีค่าเท่ากันนะคะอืม
มันไม่ได้เสริมนะครับไม่เกี่ยวกันแล้วก็อีกค่าหนึ่งคือ
ค่ะ
PA บวกบวกบวกนะครับ
อืม
PA นี่หมายถึงเรื่องของการทนต่อ UVA บ้างละ
อืมค่ะ
มันมี UVB มันก็ต้องมี UVA ใช่ไหมครับ
UVA ค่ะ
ถ้า PA ยิ่งบวกเยอะยิ่งดีเพราะฉะนั้นถ้าน้องยุ้ยใช้
ค่ะ
ครีมกันแดดนวัตกรรมเก่าก็ PA กี่บวก
บวกหนึ่งบวก
บวกเดียวนะครับเดี๋ยวนี้ก็เลยมี
บวกเดียว
PA บวกบวกบวก
สามบวกเลย
บวกกันไปเยอะๆเลยนะฮะยิ่งบวกเยอะยิ่งผิวพรรณดีครับ
ค่ะ
แต่การทาครีมกันแดดนี่นะครับต้องระวังนิดนึงถ้าคนที่เป็นสิวเนี่ยอยากให้หลีกเลี่ยงด้วยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเหนอะหนะและอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ อืม ใช่แล้วจะทำให้อุดตันได้ด้วยนะ
ใช่ครับคนที่เป็นฝ้าเนี่ยสารที่ห้ามทาด้วยนะครับก็คือสารไฮโดรควิโนนนะครับวิตามิน
ค่ะ อืม
A แล้วก็ตัวที่เป็นสารประหลอดเพราะว่าถ้าทาพวกนี้ไปนะครับหยุดทาแล้วอาจจะดำกว่าเดิม
ค่ะ อืม
อันตรายด้วยเป็นสารต้องห้ามของอย.ด้วยครับ
อืมค่ะ
อ่ะ2ข้อละ
ไปดูที่คลิปคำถามที่3เลยไหมพี่หมอ
ครับผม
ค่ะ
คุณหมอครับ เป็นฝ้าต้องเลเซอร์ไหมครับ
เป็นฝ้าต้องเลเซอร์ไหมนะครับแต่อย่างน้องเขาเนี่ยหล่อๆใสๆอยู่คงไม่ต้องอะเนาะ
อืม ไม่ต้องถึงขั้นเลเซอร์นะ
ใช่ไหมครับเพราะว่าฝ้านี่นะครับมีอยู่2ชนิด
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นฝ้าชั้นตื้นนะครับ เป็นชั้นผิวหนังชั้นบนๆเนี่ย
ค่ะ
ไม่จำเป็นเลยการล้างหน้าให้สะอาดนะครับหรือว่า ขัดด้วยเม็ดสครับบางๆหรือว่าการรับประทานอาหารบางอย่างนะครับก็ทำให้ฝ้าจางลงได้หรือแม้กระทั่งการทา
อืม ค่ะ อ่าใช่
เซรั่ม
ครีม ใช่ทาเซรั่มนวัตกรรมใหม่ดีสกินนะคะขั้นตอนเดียวนะ
ใช่ก็ทำให้ฝ้ากระจางลงได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นฝ้าชั้นลึกอยู่ชั้นผิวหนังแท้
ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือว่ากรณีที่เป็นฝ้าเส้นเลือด
อืมอย่างนี้
อันนี้ถือว่าเป็นโรค
ค่ะเพราะมันลึกมากนะ
นะครับอันนี้ต้อง ใช่อันนี้ต้องรักษานะครับต้องไปเลเซอร์ครับน้องยุ้ย
ค่ะ
นะครับอ่ะ3ข้อละไปข้อที่4ดีกว่าครับ
ค่ะ
ค่ะคุณหมอคะอยากจะถามมีปัญหาเรื่องฝ้าค่ะถ้าต้องทานอะไรถึงฝ้าจะจางลงอะคะ
ขึ้นมาก่อนเลยก็ได้ครับ มีการรับประทานอาหารใช่ไหมครับถามเรื่องอาหารที่ทำให้ฝ้ากระจางลง
ใช่ถามเรื่องอาหารละเรื่องโปรดพี่หมอด้วย
ใช่ไหมคืออย่างนี้ครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยพี่วินัยครับเขาพูดถึงเรื่องของให้เราพยายามหางานวิจัย
ค่ะ ใช่
ที่เกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรอาหาร
วันนี้เอาใจพี่วินัยหน่อย
พี่วินัยดูอยู่หรือเปล่าวันนี้เรื่องฝ้ากระนะครับก็เลยมีสมุนไพรไทยนะครับที่มาช่วยรักษาเรื่องฝ้ากระด้วยเริ่มต้นผมเกริ่นนำให้ก่อนนะครับ
พี่วินัยดูอยู่หรือเปล่านะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
จากงานวิจัยของคุณอรพินนะครับลายสนิทเสรีกุลนะครับก็บอกว่าหัวไชเท้าที่เรารู้จักกันดีนี่แหละนะครับที่เอามาทำแกงจืดก็อร่อยนะครับแกงส้มก็อร่อยอีกนะครับคนจีนไปต้มจับฉ่ายนะครับหรือว่าบางทีเอาไปทำเค็มเป็นไชโป๊นะครับซึ่งเดินตลาดวันนี้ก็มีเหมือนกันนะฮะหัวไชเท้าด้วยนะฮะแล้วก็เอามารับประทานแบบเก็บไว้ได้นานด้วยนะครับเจ้าหัวไชเท้านี่แหละนะครับที่รักษาฝ้ากระได้เป็นอย่างดีมีสูตรยังไงถามน้องยุ้ยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะเดี๋ยวมาดูสูตรกันนะคะว่าหัวไชเท้าเนี่ยรักษาฝ้าให้หายได้ยังไงนะคะ ก็หัวไชเท้า1หัวนะคะล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็ปอกเปลือกแล้วก็ฝานเป็นแผ่นบางๆนะคะ
ครับ
พร้อมด้วยน้ำมะนาว1ช้อนชา1ช้อนโต๊ะโทษนะคะ เข้าไปปั่นในเครื่องปั่นนะคะปั่นให้พอละเอียดไม่ต้องเละมากนะคะเสร็จแล้วเอาขึ้นมาแล้วก็พอกที่หน้าได้เลยประมาณ
ครับ
10-15 นาทีทิ้งไว้นะคะ
ครับ
เสร็จแล้วล้างออกให้สะอาดนะ ก็จะรู้สึกว่า
ผิวพรรณผุดผ่อง
ผิวดีขึ้นแต่ต้องทำเป็นประจำนะคะจะรู้สึกว่าฝ้าจางลงและกันนั้นก็ต้องเลี่ยงแสงแดดด้วยค่ะ
ครับ แล้วนอกจากเรื่องของหัวไชเท้าแล้วนะครับผมยังมีอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ อืม
ก็คือ วันแม่เพิ่งผ่านมานะครับเขาใช้ใบ
อ๋อ ใบมะลิ
มะลินะครับไม่ว่าจะมะลิลามะลิมามะลิซ้อนใบมะลิจากอะไรก็ได้นะครับ
อืม ค่ะ ได้หมดเลย ค่ะ
สามมะลินี้นะครับเอามาตำรวมในครกเล็กๆครกใหม่ต้องครกเล็กๆด้วย
อืม เออครกใหม่ <laughs> ห้ามเอาครกที่ตำน้ำพริกมาตำนะคุณผู้ชม
ไม่ได้ครกเล็กๆนะ
<laughs> ค่ะ
ตำแล้วบดให้ละเอียดเลยนะครับแล้วก็บีบมะนาวใส่นะครับเอามาพอกหน้า
ค่ะ อ่า ค่ะ
นะครับแล้วก็นอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็มาล้างหน้าออกนะครับ
อืมคือทิ้งไว้หนึ่งคืนอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่หมอโอเค
ใช่ ก็คือหลักการง่ายๆก็คือเขาจะมีวิตามินซีจากมะนาว
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีตัวคลอโรฟิลจากพวก
ใช่จาก
มะลิต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใบเขียวนะจากใบของมะลิ
ก็จะช่วยบำรุงผิวพรรณแต่ถ้าไม่อยากยุ่งยากหลายขั้นตอนก็ดีสกินได้นะช่วยได้เหมือนกันนะ
ค่ะ ใช่ดีสกินขั้นตอนเดียวเหมือนกันแค่ล้างหน้าให้สะอาดอ่า
ใช่
ค่ะ
ตอนนี้นะครับน้องยุ้ยเราตอบเรื่องอาหารมาแล้วเราเข้าสู่ช่วงนี้เลยดีกว่าครับ
ค่ะ นี่เลยคุณผู้ชมอย่างที่บอก
นี่ มีช่วงอะไรครับ
นี่นะคะตลาด
ตลาดสดคุณหมอนะครับ
คุณหมอค่ะ
ป้าย
เดี๋ยวตามพี่หมอไปเลย